สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งเป็นประสบการณ์จริงนะครับ ของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์คนหนึ่ง ชื่อแชริล
มีค่ะ
คือเธอได้บันทึกเหตุการณ์ตอนเข้าไปประเมินคฤหาสน์เก่าหลังหนึ่ง อายุแบบ 200 กว่าปีเลย ที่รัฐเคนทักกี้
โห เก่าแก่มากนะคะ
ใช่ครับ เหตุการณ์นี้เกิดปี 1989 แล้วความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือคุณแชริลเนี่ยเริ่มต้นเลยนะ เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเลย แบบไม่เชื่อเลย
อ๋อค่ะ
แต่พอเขาไปเจอเรื่องในบ้านหลังนี้ปุ๊บ ความคิดเปลี่ยนไปเลย เรื่องนี้เกี่ยวกับวิญญาณที่ชื่อแซลลีแอนครับ
อืม เรื่องเล่าส่วนตัวแบบนี้นี่มันน่าสนใจนะคะ เพราะมันเหมือนการปะทะกันของความเชื่อเดิม กับประสบการณ์ที่แบบอธิบายยากมากๆ
ใช่ใช่
การที่คนไม่เชื่อเลยจะเปลี่ยนมาเชื่อได้เนี่ย แสดงว่าต้องเจออะไรที่มันเขย่าความเชื่อเดิมมากๆเลยค่ะ
คือเรื่องมันเริ่มตอนที่คุณแชริลเข้าไปดูบ้านครั้งแรกนะครับ บ้านก็สวยนะ แต่ว่ากำลังปรับปรุงอยู่
ค่ะ
แล้วเจ้าของบ้านคนปัจจุบันเขาก็เล่าเรื่องแปลกๆให้ฟัง อย่างเช่น มีห้องนอนสีเหลืองอยู่ห้องหนึ่ง
ห้องสีเหลือง
ครับ คือไม่ว่าจะทาสีอะไรทับลงไปเนี่ย สีเหลืองเดิมมันก็ซึมกลับขึ้นมาตลอด
โห แปลกจัง
แล้วก็อุณหภูมิในห้องนั้นก็จะแบบคงที่เลยนะครับ 70 ฟาเรนไฮต์ตลอดเวลา แถมยังรู้สึกเหมือนมีคนมองตลอดด้วย
อืม ฟังดูขนลุกนิดๆนะคะ
ใช่ เจ้าของบ้านเชื่อว่าเป็นห้องลูกชายเจ้าของเดิมนะครับ
อ๋อ แล้วก็ยังมีรายละเอียดอื่นๆ อีกใช่ไหมคะ ที่เจ้าของบ้านเล่า
มีครับมี
เหมือนกับว่าเคยมีคนเห็นวิญญาณอื่นๆ ด้วยนอกจากลูกชายเจ้าของเดิม
ใช่ใช่ครับ มีคนเคยเห็นเป็นเด็กชายบ้าง ชายหนุ่มบ้าง แล้วก็มีผู้ชายสองคน
ค่ะ แล้วก็เรื่องพวกเครื่องมือช่างที่หายไป
อ๋อ ใช่ใช่เครื่องมือช่างก็หายบ่อย แล้วก็มีเสียงแปลกๆจากชั้นบน เสียงเหมือนคนลากของหรือเสียงฝีเท้า ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างบน
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนคุณแชริลตอนนั้นฟังก็ฟังไปแต่ไม่ได้เชื่ออะไรเลย เพราะพื้นฐานคือไม่เชื่ออยู่แล้ว
ก็คงคิดว่าเป็นเรื่องแต่งหรือเจ้าของบ้านอาจจะจินตนาการไปเอง
ประมาณนั้นครับ แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ มันเกิดขึ้นวัน Open House นะครับ วันที่เปิดให้คนทั่วไปเข้ามาดูบ้าน
ค่ะ วันนั้นเป็นยังไงคะ
วันนั้นก็ดูปกติดีนะครับ อากาศดี คนก็มาเรื่อยๆ จนใกล้จะหมดเวลา คุณเชริลก็ไปส่งลูกค้าคนสุดท้ายที่หน้าประตู
ค่ะ
พอกลับเข้ามาในบ้านปุ๊บ ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมสีเข้ม ใส่ชุดสีเทา นั่งเงียบๆ อยู่ตรงเปียโนในห้องดนตรี
นั่งอยู่เฉยๆนะคะ
ใช่ครับ นั่งนิ่ง ๆ ตาเหมือนมองลงไปที่คีย์บอร์ด ดูว่างเปล่า
แล้วคุณเชอริลทำยังไงต่อคะ
ตอนนั้นเธอก็แปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมมีคนอยู่ในบ้านคนเดียวไม่มีใครดูแล เลยรีบเดินไปหาเพื่อนร่วมงานที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้าน
ค่ะ
แต่เพื่อนร่วมงานก็ยืนยันว่า ไม่มีใครอื่นอยู่ในบ้านแล้วนะ ลูกค้ากลับไปหมดแล้ว
อ้าว
ทีนี้พอคุณเชริลเล่าลักษณะผู้หญิงที่เห็นให้เจ้าของบ้านฟัง เจ้าของบ้านก็ยิ้ม แล้วบอกว่า อ๋อ คุณเจอแซลลี่แอนเข้าแล้วล่ะ
โหขนลุกเลยนะคะ คือเจ้าของบ้านระบุตัวได้ทันทีเลย
ใช่ครับ
การที่เจ้าของบ้านพูดแบบนั้นมันเหมือนเป็นการยืนยันจากข้างนอกเลยนะคะ มันอาจจะทำให้คุณเชอริลเริ่มเอะใจมากขึ้น จากที่แค่รู้สึกแปลก
ถูกต้องครับ ตอนนั้นคุณเชอริลตกใจมาก รีบวิ่งกลับไปที่ห้องดนตรีเลย แต่ว่า
ๆ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วครับ หายไปแล้ววิ่งขึ้นไปดูชั้นบนก็ตามหาก็ไม่เจอใครเลย
อืม
ตอนนั้นคือทั้งกลัวทั้งสับสน แต่ก็ยังพยายามบอกตัวเองว่า เอ้ย สงสัยตาฝาด คิดไปเอง
ค่ะ ก็ยังพยายามหาเหตุผลอยู่
ใช่ครับ พอกลับลงมาที่ห้องครัว เจ้าของบ้านก็เลยเล่าเรื่องของแซลลี่แอนให้ฟังเต็ม
เรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ ที่ว่าเป็นโศกนาฏกรรม
ๆ ครับ คือมันค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่ง
ค่ะ เล่าได้เลยค่ะ
เจ้าของบ้านเล่าว่าแซลลี่แอนเนี่ยมีสัมพันธ์ชู้สาวกับน้องชายของสามีตัวเอง
เอ้าเหรอคะ
ครับ แล้วพอสามีจับได้สองพี่น้องก็เลยดวลปืนกันในบ้านหลังนั้นนะครับ แล้วก็เสียชีวิตทั้งคู่เลย
โห เรื่องใหญ่เลยนะคะนั่น
ยังไม่จบแค่นั้นครับ ปีต่อมาลูกชายวัย8 ขวบของแซลลี่แอนก็มาเสียชีวิตด้วยไข้ไทฟอยด์อีก
น่าสงสารจัง
สุดท้ายตัวแซลลี่แอนเองก็เสียใจมาก ตรอมใจตายตอนอายุแค่ 30 ปี
โอ้โห ชีวิตเจอแต่เรื่องเศร้าเลยนะคะ แล้วเจ้าของบ้านยังเล่าเรื่องผู้หยั่งรู้อะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เจ้าของบ้านบอกว่าเคยเชิญคนที่เขาเรียกว่าเสีย หรือผู้หยั่งรู้มา ซึ่งคนนี้ก็ระบุตัวตนวิญญาณต่างๆ ในบ้านได้ แล้วก็ยังบอกตำแหน่งแหวนแต่งงานของแซลลี่แอนที่หายไปด้วยนะ
แล้วเจอไหมคะแหวนอะ
เจ้าของบ้านไปหาตามที่บอกแล้วก็เจอจริง ๆ ครับ เป็นแหวนที่สลักชื่อย่อไว้ด้วยอะ
โห อันนี้ยิ่งแบบเพิ่มน้ำหนักให้เรื่องเล่าเลยนะคะ มีทั้งเรื่องราว มีทั้งวัตถุมายืนยัน
ใช่เลยครับ ข้อมูลพวกนี้ยิ่งทำให้คุณเชอเรียลสับสนเข้าไปใหญ่ คือมีทั้งเรื่องดราม่า ทั้งหลักฐาน แต่ใจหนึ่งก็ยังพยายามหาเหตุผลอยู่ดี
ค่ะ ก็ยังพยายามยึดหลักความไม่เชื่อเดิมไว้
ครับ แต่แล้วตอนที่กำลังจะกลับบ้านกำลังจะก้าวเท้าออกจากประตูหน้าบ้านนะครับ
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นอีกคะ
เธอรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวเลย ขนลุกซู่ พอหันควับกลับไปมอง ก็เห็นแซลลี่แอนยืนยิ้มอยู่ที่หัวบันไดชั้นบน
เห็นอีกครั้งหนึ่ง ชัดๆเลยเหรอ
ชัดๆเลยครับ ยืนยิ้มอยู่ตรงนั้น
อืม อันนี้คงเป็นจุดแตกหักแล้วมั้งคะ เจอแบบจังๆสองครั้งติดๆกัน บวกกับเรื่องเล่าหลักฐานต่างๆ มันน่าจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าความขัดแย้งในใจอย่างรุนแรง
Cognitive dissonance ที่คุณว่าตอนแรก
ใช่ค่ะ คือมันผลักดันให้เธอต้องหาคำตอบให้ได้แล้วว่าสิ่งที่เจอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ถูกต้องครับ สุดท้ายความสงสัยมันนำไปสู่การตัดสินใจไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงเลยครับ
ไปหาข้อมูลเองเลย
ใช่ครับ เธอไปที่สุสานเล็กซิงตันแล้วก็ไปหอจดหมายเหตุ
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลคือเจอครับ เจอหลุมศพของครอบครัวนี้จริง ๆ แล้วก็เจอเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่บันทึกเรื่องราวทุกอย่าง ตรงกับที่เจ้าของบ้านเล่าเป๊ะเลย
โห
และที่สำคัญที่สุดคือ เธอเจอรูปถ่ายของแซลลี่แอนซึ่งหน้าตาเนี่ยตรงกับผู้หญิงที่เธอเห็นในบ้านแบบไม่ผิดเพี้ยนเลยครับ
โอ้โห อันเนี้ยคือชัดเจนมากการที่ข้อมูลทางประวัติศาสตร์จริง ๆ ที่ตรวจสอบได้ ดันมาสอดคล้องกับประสบการณ์ส่วนตัวที่เหนือธรรมชาติแบบนี้ มันเป็นตัวที่ทำให้กำแพงความไม่เชื่อมันพังลงมาเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และนั่นก็คือบทสรุปของเรื่องนี้ ประสบการณ์ตรงที่ชัดเจนซ้ำๆ บวกกับการไปค้นคว้าหาความจริงด้วยตัวเองทำให้สุดท้าย คุณเชอริล มีนานิล่าที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีเลย ต้องยอมรับในตอนท้าย บันทึกของเธอเขียนไว้ว่า I believe
ฉันเชื่อ
ใช่ครับ ฉันเชื่อ เรื่องนี้มันพาเราไปดูการเดินทางของความเชื่อคนคนหนึ่งเลยนะ จากไม่เชื่อสุดๆ สู่การเผชิญหน้า แล้วก็ไปค้นหาข้อพิสูจน์ จนเปลี่ยนแปลงความคิดไปในที่สุด
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยค่ะว่า ประสบการณ์ส่วนตัวที่มันเข้มข้นมากๆ แล้วก็ดูเหมือนจะมีหลักฐานอื่น ๆ มาสนับสนุนเนี่ย มันสามารถท้าทายหรือกระทั่งเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆที่ฝังแม่นของเราได้จริงๆ
ครับผม
มันก็สะท้อนความอยากรู้อยากเห็นของคนเราที่มีต่อเรื่องที่เรายังหาคำอธิบายไม่ได้นะคะ
ครับก็น่าคิดต่อนะครับคำถามทิ้งท้ายจากเรื่องนี้ก็คือว่า เมื่อข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่เราตรวจสอบได้เนี่ยมันดูเหมือนจะไปในทิศทางเดียวกับประสบการณ์เหนือธรรมชาติส่วนตัวมากๆเลย
ค่ะ
เราควรจะจัดการกับความขัดแย้งระหว่าง หลักเหตุผลกับประสบการณ์ตรงๆ แบบนั้นยังไงดี อะไรคือเส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างเรื่องบังเอิญ การตีความของเราเอง หรือว่ามันเป็นปรากฏการณ์อะไรบางอย่างที่ยังรอคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์อยู่กันแน่ครับ
นั่นสิคะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ